อาร์ หกสองค่ะ
มาดิ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อเรื่องเผาเบาๆผู้ชายหกทับสองค่ะ
พูดดัง
ไปถามคนแรกเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ คนไหนคะ
ใครอ่ามานี่เลยค่ะมา
เผาคนไหน
กัญญารัตน์นะคะ
กัญญารัตน์คะเงยหน้าค่ะเงยเหงือกค่ะ คุณอยากจะเผาผู้ชายคนไหนคะให้เลือกมาหนึ่งคน
ค่ะ เอ่ออยากจะเผาบางแอลอะค่ะเผาเรื่องผมของเขาอะค่ะเขาชอบแซวดิฉันว่าหัวเหม่งนะคะซึ่งเขาไม่ดูตัวเองเลยว่าหัวเหม่ง
ว่า
ขอสามคำด้วยนะ
มาก มันกว้างขนาดเนี้ยเลยอะค่ะแบบว่าก็ไม่อยาก
ขอสามคำ
หล่อไหมคะ
เฮ้ยเผาให้ครบทุกคนสองสามคนก็ได้
หล่อไหมคะ หล่อไหมคะ
หล่อค่ะหล่อเพราะความเหม่งของเขาอะค่ะ
เมย์พอแล้วขอสามคำ
ขอสามคำค่ะ
มันเหม่งมากค่ะ
เหมือนคุณเลยป่ะคะ
ไปเลยพี่พี่กอง
อ่าตามมานะคะ
ไป
ตามมา
โมโมค่ะ โมค่ะ
เอาโมโมค่ะ
พูดถึงผู้ชายหกทับสองนะคะ คุณอยากจะเผาใครคะ นอกจากไอ้หน้าผมไม่เอาไอ้ผมค่ะ
อยากเผาใครเหรอคะ
เอาให้ครบทุกคน
เผาเผาต้นค่ะหัวหน้าห้องค่ะ
อ่าค่ะ
ทำไมคะ
อันที่จริงนิ่งๆแต่แม่งด่าเจ็บมากค่ะ จริงๆค่ะ
มาค่ะ
สามคำไหมคะ
เอาสามคำค่ะ
เป็ดเป็ดเป็ดค่ะ
ทำไมต้องเป็ดเป็ด
หน้าเป็ดอะค่ะ
อ๋อ แต่ใครดีอะ
ต่อไปค่ะ มาค่ะ นี่นะคะ
คุณดาวดึงคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
อะไรเล่า
อยากจะเผาผู้ชายคนไหนคะในห้องนี้ มาหนึ่งคน เบอร์สอง
ไม่ใช่ ไม่มีอ่ะไม่มี
มาคนนึงใครก็ได้เร็ว
ไอ้หนุ่ย
อ่า ผมเลยค่ะ
มันไม่สนใจเขาเหรอวะเนี่ยเขาถามคนนี้มันก็ไม่สนใจเขาเขาเศร้ามากอ่ะ
ๆขอสามคำ
มึงทิ้งกู
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
คุณนภาวันคะของผู้ชายคนไหนคะ
เผาโกวิท
เต้งหมดเวลาค่ะ
เฮ้ยก็เร็วๆดิเผาโควิดแล้ว
เอาโกวิททำไมคะ
เผาโกวิทโกวิทพูดมากอะแบบ ไม่เป็นสุภาพบุรุษ
ด่าได้เลยค่ะด่า
ไม่ไหว
ด่ามันเลยด่า
ไม่ไหว
ไม่เอาอะไม่ไม่ด่า
ด่าสามคำ
จะครบแล้วค่ะ ไม่รู้ดิ
อะไรคะ
หันหน้าค่ะ หันหน้า
ว่าไงคะ
รัชนีพร
ว่าไงคะ
วันนี้เรามาจากรายการ วี อาร์ หกสอง เราอยากถามรัชนีพรว่าอยากเผาใครผู้ชาย ไม่นับกระเทยไก่นะ
นับก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
นับก็ได้
เอานางหนุ่ยดีกว่า
นั่นหนุ่ยอีกแล้ว
อ่าค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันชอบแอปอะโอเวอร์มากอะทำตัวแบบ
เมาส์เมาส์ F เอ เอฟ ตลอดอ่ะ
เอา เอาเปิดจากใจเลยค่ะ ออกมาให้หมดค่ะ
โอเวอร์มัน
พูดได้เลยค่ะ
แกก็ไม่มีอะไรมาก
สามคำให้มัน
มันแอปมาก
โอเคค่ะ
นี่แอปแล้ว
ชนกนันคะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งค่ะ
ชนกนัน
นี่นี่คือคนเก่งในห้องค่ะ
หยุดเล่นเกมค่ะเดี๋ยวเกรดตกค่ะ
ไม่เคยเล่นเกมค่ะ คนนี้เพิ่งมาเล่นเกมวันนี้แหละค่ะ
เงยหน้าดิ
หันหน้ามาก่อนค่ะ เร็วๆสิคะ
โอ้ย
เจน
สามสี่หมื่นเวอร์
เอาถามสิ
เจนอยากจะเผาใครในห้องเนี่ย
ไม่มีค่ะอุ้ยเผาหน่อยดิผู้ชายชิกกงชิกกี้นี่ก็เผามา
ไม่มีเลยเหรอ นินทาเพื่อนหน่อยเร็ว
เผา เผาเผา
เลิกเล่นสักนิด
เร็วๆสิ
เผานิ้วโลกมืด
อ่ะ
เพราะว่ามัน
ทำไมคะทำไมคะ
เพราะว่ามันทำให้โลกมืด ขอสามคำให้มันค่ะ
ไม่ดีอ่ะ
เจ็บมากค่ะคนเนี้ย ขอขอถามหน่อยนะคะสัมภาษณ์
ลูกคะ น้องเตะสูงอยากจะเผาใครคะ
เผากระเทยค่ะ
ชื่ออะไรคะ
กระเทยไก่ค่ะ
อ้าวว่าง
ตุ๊ดดำ
ค่ะ
อย่าว่าเพื่อนค่ะ เพื่อนแค่ผิวคล้ำ
อธิบายอ่ะพูดมาเลยค่ะ
ทำไมถึงไม่ถึงอยากเผามัน อย่าเผามันค่ะมันเกรียมแล้ว
มัน หมั่นไส้ค่ะ ชอบชอบเป็นแอนตี้ตุ๊ดนะ
ทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นเนาะ เออ ไม่เข้าใจอะจะแอนตี้ทำไมตัวเอง
เขาไม่ได้เป็นตุ๊ดเขาเป็นผู้หญิงข้ามเพศ
ผู้หญิงมีองค์ ผู้หญิงมีองค์
ขอสามคำค่ะ
ขอสามคำให้มันค่ะ
หญิงมีองค์
ชอบอ่ะ
น้องปอยคะ ขอหน่อยค่ะ
เอ๋
ไปคะ หันหน้าหน่อยค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ
จะเอ๋
อ่ะ
สามคำ เอ้ย ไม่ใช่ดิ จะเผาผู้ชายคนไหน
อยากเผา
ให้เห็นฮิปโป
ชิกกี้ชิกกี้
อ่ะ อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าชิกกี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่คิดไปเองค่ะ
แล้วไงคะ แล้วไงคะ
แล้วทำไมอ่ะ ทำไมถึงคิดไปเอง เขาคิดอะไรไปเอง
เอาก็เป็นเป็นเพศที่คิดไปเองไงกระเทยเป็นเพศที่คิดไปเองค่ะ
อ๋อ ชอบคิดอะไรประมาณเองว่าตัวเองสวยว่าผู้ชายมีใจไม่เลย
ค่ะพูดเลยค่ะสามคำค่ะ
กระเทยไทยค่ะ
สามคำนี่เหรอกระเทยไทย
โอเคค่ะปาเราจะไปฝั่งนี้ก่อน ขออนุญาตยานิสานะคะ คิดดีๆนะคะ
เผาผู้ชายคนไหนคะ
อยากเผาใครคะ
อะไรนะ
ผู้ชายในห้อง
เผาใคร เผาใคร
อยาก
เผาอีต้า
อ่า
อ่า
พูดมาเลยค่ะ บรรยายมาให้หมด
ทำไมมันดำมาก
บรรยายให้หมด
ยังยังไม่สามคำ
มันดำมาก
ทำไมถึงเผามัน
ทำไมถึงเผามัน
อย่าเผามันเลยมันดำแล้ว
อะไรเดีย
เยอะ
ทำไมอ่ะ ทำไมทำไมถึงอยากเผามันมีเรื่องอะไรให้เผา
อะไรเดีย อ๋อมันกำลังจีบผู้หญิงอยู่คนนึงค่ะ แล้วทีนี้มันก็ชอบมาคุยกับ คุยกับเขามากเลยอ่ะเออเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นอ่ะเป็นเพื่อนของเขา แต่ตอนนี้มันยังยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่ยังไม่รู้ติดหรือเปล่า
สามคำ
ไม่รู้ผู้หญิงชอบมันหรือเปล่า
สามคำ
ขอสามคำ อีดำต้า
ได้ค่ะ
แนนนะคะ แนน น้องแนนค่ะ น้องแนน
แนนวันนี้มีเพื่อนมาค่ะ
หันหน้าค่ะ
เขาจะเผาใครดีอ่ะ เดี๋ยว ใครชอบกัดกับเขาบ่อยๆวะ
ก็มีต้า
ก็ทุกคนนะผู้ชายในห้องก็เห็นเธอยุ่งหมดอะ
ชิกกี้เขาขอ
ไก่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาอีกรอบ
ขอพูดเรื่องอี
เขาพูดไม่เคยกันเออใครดีวะ
ลีดเดอร์ก็ได้
อ๋อ ปืนดีกว่า ปืนปืน
เออ
จะเผาเรื่องอะไรอ่ะ มันชอบกวนตีนเขาอ่ะ
ด่าไหมหมดเลยอะความรู้สึกอะ
มันชอบแบบว่า
ตามันก็ตีมันชอบกวนตีน
เวลา หัวเถิกด้วย เถิกด้วย
ไม่ต้องเซ็นเซอร์
เจอกันบางครั้งก็ชอบเดินเหมือนกระเทยเดินผิดไปผิดมา
เหมือนเกย์
เออเหมือนเกย์เหมือนไม่ใช่ผู้ชายจริงๆอ่ะ
เหมือนเกย์ เห็นครั้งแรกคิดว่าเป็นเกย์
ดูดิแล้วก็ชอบอะไรอ่ะ ชอบจะลวนลามอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะมันทะลึ่งมากเลยอ่ะผู้ชายคนเนี้ยมันชอบศาสตร์อ่ะ
อืมขอสามคำ
สองสามคำ
อุ๊ยมึงอะ ขอสามคำขอขอ
ขอสามคำให้ปืน
ฮะ
ตาตี
มันมันสองคำค่ะ
ไม่ครบค่ะ
อีตา อีตาตี
นับเลขไม่เป็นเหรอ
อ๋อเมื่อกี้เธอพูดตาตีเฉยๆ
ตาตี
อีตาติ
เออขอบคุณค่ะไปคนอื่นเถอะค่ะ
ค่ะค่ะ นี่นะคะ มามาแล้ว อย่าอย่าก้มหน้าค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อย
Wake up wake up
ค่ะ
คะเดี๋ยวแป๊บนึง
คุณอยากเผาใครคะ
ในห้องเหรอ
ผู้ชายในห้องเนี้ยค่ะ
ใครก็ได้ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ขอนั่งหน่อย
นึกก่อน ใครใครดีวะ ใครก็ได้เหรอ
เออใครก็ได้
ชิกกี้ค่ะ
อ่ะค่ะ
เชื่อคนง่ายอ่ะ
มันแรด มันแรดค่ะ
มองกล้องด้วยค่ะ
มันแรดค่ะ ชิกกี้มันแรด
เอาอีกค่ะ เอา
มาก ชิกกี้แรดมากหลงตัวเองคิดว่าสวย
แล้วไงต่อ
พอแล้วสงสารมัน
เออสามคำให้มัน
สวยตายอ่ะ
เจ็บอ่ะอ่าต่อมานะคะ เราจะมากลุ่มเสียงดังที่สุด
วิสาระค่ะ เอาด้วย
เผาไอ้ต้าค่ะ
อ่าว่า
มันชอบด่าหนูว่าอ้วนค่ะ อย่างกับตัวเองไม่อ้วนค่ะตูดใหญ่ค่ะ
แล้วหนูอ้วนไหมคะ
ไม่อ้วนค่ะนี่ค่ะผอมเพรียวค่ะ ผอมเพรียวค่ะผอมเพรียวค่ะ มันชอบด่าหนูว่าอ้วนค่ะ
นี่นึกไม่ออก
นึกไม่ออกค่ะ
สามคำให้ต้าค่ะ
ไอ้ไฟต้า
ขอบคุณค่ะแอน
แอนค่ะ น้องแอน เอาเต็มจัดเต็มเลยนะ
น้องแอนคะ เผาผู้ชาย เออเผาผู้ชายในห้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
จะอยากเผาอีแบ็คชื่อแอนค่ะชื่อแอนจะมาเผาอีแบ็คแฟนเพื่อนนะคะแฟนเพื่อนแต่ก็อยากเผามัน
ทำไมคะอิจฉาเหรออยากเป็นอยากเป็นชู้
อู้ถ้ามีแฟนเหมือนมันนะตายซะดีกว่านะคะถึงพ่อมันจะชื่อนรงค์ทำงานบนเขตหนูก็ไม่ชอบอ่ะให้พ่อ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิเพื่อนเสียใจ
เออขอโทษแบ็คแล้วพอเวลา
โคตรโมเหอะ
แล้วทีนี้นะคะ พอแบบตอนเที่ยงเนี่ยมันก็ชอบเตะชอบต่อยมันไม่คิดเลยว่าหนูว่าตัวเล็กขนาดไหนเวลามันเตะมันต่อย
หนูเอาปากตบมันสิลูก
ปากอย่าพูดถึงปากค่ะแล้วทีนี้มันเจ็บปวดมาก ปากอย่าพูดถึงปากค่ะ มันเจ็บปวดมาก ปากอย่าพูดถึงปากค่ะมันเจ็บปวดมาก ตอนที่ไปชนนะคะ ก็คือไปเรียนพิเศษกันก็ คือว่ามันอะเมมชื่อหนูในโทรศัพท์ว่าอีอีเฮียห้อย หนูก็เลยเมมกลับไปว่าเฮียแป๊กจะเมมว่าเฮียปู่กลัวหน้าปู่เหมือนมันนะคะเพราะว่าคนมีประสบการณ์มาแล้วก็เลยไม่กล้าทำค่ะก็เออพูดแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนจะเสียใจ
สามคำให้มันค่ะ
ไอเฮียแป๊ก
มามา
ลบเลยไหม
อย่าเพิ่ง
กูลืมเชื่อกูไหม
เอาดิลุงเผาผู้ชายในห้องนี้
เราไม่เผาเราเป็นคนดี
ไม่
ไม่รู้ว่า
ใครก็ได้หนุ่ยอะไร
ชิกกี้
ทำไมอ่ะ
ชิกกี้ชอบได้
เวลาเวลาพูดเวลา acting อะไรเนี่ยชอบเวอร์มากอะ
ได้จริง
เพื่อนเขามีความแสดงกล้าแสดงออก
จริงเหรอ
มันเกินไปหรือเปล่า
เออเกินไปหรือเปล่าบางครั้งก็เวอร์เกินไปนะ
ชีวิตจิกหัว
เออ
สามคำให้ไก่ค่ะ
เออน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะน้องใครอ่ะ
ถึงแป้งมา
อะไร อุ้ยอย่าถ่ายใกล้หน้าเราบานอย่าถ่ายใกล้ไป
แป้งถอยไปห้องนี้ค่ะ เผาผู้ชายคนหนึ่งในห้อง
ไว้ของใครไม่เกี่ยวค่ะคนไม่เกี่ยวของใครดีของชิคกี้
เยอะมาก
ไม่เอาเปลี่ยนเปลี่ยน เผาใครเผาใครช่วยคิดหน่อย
ไอ้นิวไอ้ต้า
เผาไอ้แป้งเผาไอ้แป้ง
เอาเลยค่ะ
ไอ้แป้งหน้าปลุกมันชอบขี้เก๊ก อ๋อไม่ไม่ไม่ปลูกไม่ปลูกค่ะแป้งหน้าเนียนหน้าใส
กูอยากด่าอยู่
มันมันชอบขี้เก๊กชอบแอคชอบแกล้งเพื่อนเรา
ทำให้มันค่ะ
ไอ้หน้าใส
โอเค
น้องฟ้านะคะ คนนี้เป็นคนพิเศษค่ะ เผาได้สองคนค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่เผาเพื่อนนะคะเป็นคนดีค่ะ
ถามค่ะ
เพื่อนค่ะ อ๋อ เอาไม่ถามไม่ถาม
ถ้าถ้าคุณเป็นคนไม่ดีเหรอคะอ่ะ
ถ้าเป็นคนไม่ดี ก็จะก็จะเผา
ให้เผาได้สองคนค่ะ
แล้วมันจะไหม้ไหมคะ
จบรายการดีกว่า
จบ
แบต
ไอ้ถามถามกูดิไม่ถามกูเลยอะอะไรเงี้ย
ขอผู้ชายคนนี้ในห้องคนหนึ่ง
อ๋อค่ะ คนหนึ่งนะคะเป็นคนที่แบบมาดเข้มค่ะสุดยอดค่ะ เขาจะมี
วิทายทาย
สัญลักษณ์เด่นคือให้ทายค่ะ
ไก่ว่า
บนหัวเขาค่ะจะแบบเปิดกว้างมากค่ะ
ภูมิส่วนตัวของตัวเอง
yes ค่ะ เขาเป็นผู้ชายที่แบบแรดอะค่ะแรดมาก
ผู้ชายทำไมแรด
ก็ไม่รู้เขาเหมือนกันเขาเป็นเพศไหน เขาแรดมากค่ะจริงๆแบบแต่บางครั้งเขาก็แบบชอบแกล้งหนูอีฟ้ามึงมันที่อะไรอย่างเงี้ยแบบเขาก็แบบไล่ตบหนูทั้งวี่ทั้งวันนะคะแบบทำไมชิคกี้ก็แบบทำตัวแบบดีแล้วอะไรเงี้ยไล่ตบหนู
เขาชื่ออะไรคะ
เขาชื่ออีชิคค่ะ
อีชิคอีชอบอี
อีชอบ
แล้วอีกคนหนึ่งเหรอคะ
เอาแค่คนเดียวพอได้ไหมคะ
สามคำก่อน
สามคำก่อนค่ะชิคอีไฟ
ต่อไปนะคะ พิธีกรค่ะ พิธีกร
เผาใครดี เขาอยากเผาโควิด
อ่ะค่ะ
มันขาวเขาอยากให้มันดำ เผาโกวิทค่ะมันเป็นคนขี้เกียจไม่เอาการไม่เอางานชอบคุยชอบโม้ชอบแทะโลม แบบไม่เอาการไม่เอางานใบงานอยู่กับผู้หญิงทุกคนในห้องค่ะ
สามค
สามคำให้โกวิทรักมึงนะ
มามาคือหมั่นไส้ในห้องเนี่ยค่ะหมั่นไส้คนดำค่ะ ไม่ชอบคนดำเลยหมั่นไส้มากค่ะเอาคนแรกก่อนนะคะ คนแรกก็เฮ้ย คนแรกนะคะ ขอขอชิกกี้เลยค่ะหมั่นไส้มันมากค่ะอีเนี่ยแรดมากค่ะทำตัวแบบกระดีกระดาแบบเหมือนมีผู้ชายมาชอบหลายคน
มารยา
แล้วก็ตัวเองก็เชิดเลือกหญิงไปวันๆ
อิจฉา เอาขอสามคำค่ะ
สำหรับชิกกี้นะคะสามคำเหรอวะเหรอคะ
เดี๋ยวถามต่อพรุ่งนี้ค่ะจบรายการ
อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน ชิคแรดมากค่ะ
ด้วยนี่ขอจบรายการเพียงเท่านี้
ำทำด้วยทำด้วย
วี